ราชวงศ์อังกฤษมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากคอยดูแลงานประจำวันอยู่เสมอ แต่เจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์เลือกที่จะแหกกฎนี้เพื่อเลี้ยงดูลูกๆให้เติบโตมาอย่างเรียบง่าย แตกต่างจากราชวงศ์ที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเอาใจใส่ เคทและวิลเลียมปรารถนาให้ลูกๆใช้ชีวิตเรียบง่ายและปกติสุข แหล่งข่าวใกล้ชิดราชวงศ์เปิดเผยกับหนังสือพิมพ์เดอะซัน ซึ่งอ้างคำพูดของเดอะมิเรอร์ว่าจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยมีส่วนร่วมในงานบ้านอย่างแข็งขัน คงจะแปลกใจมากหากเห็นว่างานบ้านเป็นเรื่องธรรมดา แหล่งข่าวกล่าวเด็กๆช่วยจัดโต๊ะเก็บจานหลังจากกินเสร็จและเก็บกวาด ไม่มีการปฏิบัติพิเศษสำหรับสมาชิกราชวงศ์รุ่นเยาว์ การเลือกโดยเจตนาของเคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียม แม้ว่าการเลือกครั้งนี้จะดูน่าประหลาดใจ แต่ก็สะท้อนถึงค่านิยมของเคทที่ต้องการเลี้ยงลูกในสภาพแวดล้อมที่มีสุขภาพดีและสมดุล เจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงมุ่งมั่นที่จะรักษาชีวิตครอบครัวและปกป้องลูกๆของเธอจากสิ่งรบกวนภายนอกเสมอมา แม้ว่าเคทจะได้รับการรักษาและฟื้นตัวจากโรคมะเร็งแล้ว แต่เธอก็พยายามรักษากิจวัตรประจำวันปกติของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยเธอถึงกับปฏิเสธที่จะจ้างพนักงานเพิ่มเพื่อช่วยจัดการงานบ้าน การรับประทานอาหารร่วมกันและความรับผิดชอบร่วมกัน ตอนเย็นที่อเดเลดคอตเทจจะเต็มไปด้วยการรับประทานอาหารร่วมกันของครอบครัว ซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมในการเตรียมและเสิร์ฟ เด็กๆเรียนรู้การทำอาหารและเพลิดเพลินกับอาหารหลากหลายชนิด ตั้งแต่แกงไปจนถึงแซลมอนเทอริยากิ แหล่งข่าวเผยว่า แคทเธอรีนเป็นคนธรรมชาติมากเธอทำให้ครอบครัวมีความเป็นกันเอง บ้านคือสถานที่ปลอดภัย สำหรับเคทการแสดงให้ลูกๆเห็นถึงความสำคัญของการยึดมั่นกับความเป็นจริงและการติดต่อกับผู้อื่นนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญ ค่านิยมที่ส่งต่อไปยังรุ่นต่อต่อไป การมีส่วนร่วมของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยในงานบ้านไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการศึกษาเท่านั้น แต่ยังเป็นการถ่ายทอดค่านิยมอีกด้วย ด้วยการมอบความรับผิดชอบให้กับพวกเขาตั้งแต่ยังเด็ก เคทและวิลเลียมจึงเตรียมลูกๆให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอิสระและตระหนักถึงความเป็นจริงของโลกที่อยู่รอบตัวพวกเขา แนวทางการศึกษานี้แตกต่างไปจากนิสัยของราชวงศ์ แต่แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของทั้งคู่ที่จะปรับปรุงสถาบันให้ทันสมัยและปรับให้เข้ากับความท้าทายของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด